สวัสดีครับ วันนี้ฉันก็จะมารีวิว PC ซึ่งจริง ๆ แล้วก่อนที่จะมารีวิว PC เนี่ยอยากจะเกริ่นคร่าวๆให้ฟังก่อน ทุกคนตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มี PC หรือว่ามี PC แล้วอยากจะซื้อเครื่องใหม่เป็นของตัวเอง หลายๆคนก็อาจจะมองไปที่คอมประกอบเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็พูดกันแต่เรื่องคอมประกอบคอมประกอบคอมประกอบดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้โอเค วันนี้ฉันจะมาแนะนำคอมประกอบที่เขาประกอบมาให้แล้วที่มันเป็นเซตนั่นเอง จริง ๆ มันจะมีตัวความแตกต่างหลักๆเนี่ยอยู่ที่เรื่องของการรับประกันเนาะแล้วก็ปัญหาจุกจิกต่างๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อคอมประกอบมาทีละชิ้นคอมประกอบเนี่ยคือการที่เราซื้อแยกการ์ดจอ CPU supply หรืออะไรพวกนี้เนาะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยปัญหาที่จะเกิดก็คือเวลาที่มันมีปัญหาเราจะต้องแยกเคลมแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเพราะว่าเราเป็นคนเลือกมาเองเนาะเราไม่ได้ซื้อมาที่เดียวกันสำหรับ ROG Strix Desktop Series ตัวนี้เนาะมันก็จะมีหลายรุ่นหลายสเปคเหมาะกับคนที่เล่นเกมตั้งแต่ casual player ถึง hardcore player เลยก็แล้วแต่นะว่าแต่ละคนเนี่ยจะซื้อคอมไปเพื่อเล่นเกมอะไร แต่ละเกมก็จะมี minimum spec แล้วก็สเปคที่แนะนำให้กับทุกคนได้เลือกก่อนเนาะว่าเอ้ยเราจำเป็นจะต้องซื้อตัวที่ดีที่สุดไหม แต่ถ้าให้ฉันแนะนำก็ซื้อตัวที่ดีที่สุดไว้ก่อนเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามีเกมใหม่มา เราจะได้ไม่ต้องโอ้โหเดี๋ยวต้องอัพคอมอีกอะไรอีกก็จบเลยที่ตัวที่แรงสุดไปเลย
สำหรับ ROG Strix Desktop Series มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคา เริ่มต้นตั้งแต่ 26,990 บาท ไปจนถึงหลักแสนเลย ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมีงบมากแค่ไหน อาจจะเลือกซื้อไปเพื่อไปเล่นเกมหรือทำงานกราฟิกอะไรก็สามารถเลือกตามสเปคที่เหมาะสมได้เลย
ROG Gaming Desktop เนี่ยออกแบบมาให้ระบายอากาศได้ดี แล้วก็เสียงเบา ไร้เสียงรบกวนเสียงจะเบามาก แล้วก็มีระบบ Aura Sync ที่สามารถปรับแต่งแสงพวกที่เห็นอยู่ตอนนี้เนาะให้เป็นระบบ RGB ได้ด้วย และที่สำคัญเลย ROG Gaming Desktop ทุกรุ่นนั้น จะมาพร้อมกับประกัน 3 ปี มี On-Site Service ก็คือซ่อมถึงที่บ้านเลย รวมถึงมี Perfect Warranty ด้วย Perfect Warranty คืออะไร คือเอาจริงๆนะ Perfect Warranty เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เพราะว่าการที่เขาให้คำว่า perfect warranty เนี่ย แปลว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามที่เกิดจากผู้ใช้ อย่างเช่นเราถือคอมอยู่คอมตก หรืออยู่ดีทำน้ำหกแล้วมันช็อตหรืออะไรก็ตามพวกนี้จะรับประกันด้วย ซึ่งในส่วนของ perfect warranty เนี่ยจะรับประกัน 1 ปีเนาะ และสำหรับใครที่ซื้อ PC ไปเพื่อที่จะเล่นเกมเกมเดียว ฉันเชื่อว่ามีหลายคนเนาะที่เพื่อนชวนให้มาเล่นแบบเล่นเกมนั้นเกมนี้กันไหมแล้วเล่นเกมเดียวกลัวว่าซื้อ PC ไปจะคุ้มเหรอเดี๋ยวสักวันนึงก็เบื่อทำยังไงดี PC ของ ROG Desktop Strix ทั้งหมดนี้ มาพร้อมกับ PC Game Pass ที่มีเกมมากกว่า 100 เกม มีแทบทุกแนว คือแค่แบบ 10 เกมอ่ะก็แทบจะเล่นได้หมดแล้ว อันนี้เขามี 100 เกม 100 เกม บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ย100 เกมก็เล่นหมด บางคนทั้งชีวิตเล่นมาแล้วเป็นพันเกม ไม่เป็นไร เพราะ PC Game Pass นั้นอัปเดตใหม่ทุกเดือน และถ้าเกิดว่าเป็นเกม และถ้าเป็นเกมที่เป็น Exclusive และเป็น Third Party สามารถเข้าเล่นได้ตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเลย ก็ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเล่นหมด1,000เกมไม่ต้องห่วงมีอัปเดตใหม่เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าหมดอายุแล้วเนี่ยสามารถต่ออายุได้ จะมีค่าบริการอยู่ที่เดือนละ 99 บาทครับ และสำหรับใครที่ซื้อเครื่องไป ในเดือนแรกนั้นสามารถเข้าไปสมัคร PC Game Pass เล่นเกมฟรีได้ 1 เดือน ใน PC Game Pass เนี่ยมีเกมให้เลือกมากกว่า 100 เกม Action RPG Multiplayer Single Player คือมีเยอะมากมากกว่า 100 เกม และใครกลัวจะเล่นเกมหมด 100 เกม บางคนบอกว่า โอ้โห แค่ 100 เกมเองเหรอ ปกติเล่นวันนึงก็ 5 เกมแล้ว 20 วันก็หมดแล้ว ไม่ต้องห่วงเพราะว่าทุกเดือนเนี่ยเขามีเกมอัปเดตให้ตลอด และถ้าเกิดว่าเป็น Exclusive และหรือว่าเป็น Third Party เนาะกับ PC Game Pass เนี่ยเราสามารถเข้าเล่นเกมได้ตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเกมกันเลยดีกว่าว่ามีเกมอะไรน่าสนใจบ้าง แล้ววันนี้ฉันจะเอา1เกมมาลองเล่นให้ดู ซึ่ง จะเป็นเกมอะไรไปดูกันเลยดีกว่า แล้ววันนี้เกมที่ฉันเลือกก็คือเกมที่ชื่อว่า Flight Simulator จริง ๆ แล้วมันก็มีเกมหลายเกมให้เลือกเนาะ แต่ละคนก็ชอบแต่ละแบบ แต่เหตุผลที่ฉันเลือกเกม Flight Simulator มาเพราะว่าฉันอยากเป็นนักบิน คือมีความใฝ่ฝันวัยเด็ก ไม่ใช่แค่วัยเด็กอะตอนนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งอะอยากจะแบบอยากจะลองขับเครื่องบินดูแล้วแบบไม่มีโอกาส เพราะว่าแบบ ไม่ได้ไปเรียนการบินอะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ได้ขับจริงๆ อย่างน้อยเราได้ขับในเกมที่มันมีความเสมือนจริงอะมันก็เป็นสิ่งที่โอเคแล้ว ซึ่งคำว่า Flight Simulator เนี่ย มันตรงตัวมาก Flight คือการบิน Simulator คือการจำลอง เพราะฉะนั้น Flight Simulator เนี่ยก็คือการจำลองการบิน การจำลองการบินเนี่ยมันจะไม่เหมือนเกมเครื่องบินทั่วๆไปที่เราแบบขับเครื่องบินกันกดปุ่มนี้แล้วบินขึ้น กดปุ่มนี้บินลงปุ่มนี้ซ้ายขวา เฮ้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้น คือ Flight Simulator อ่ะมันจะ Simulator ทุกอย่างเลยว่าเฮ้ยมันต้องไอตัวคันเร่งมันอยู่ตรงไหน มันไม่ใช่ว่ากด W เดินหน้ากด S ถอยหลังจะไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไปดูความซับซ้อนของเกมนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจาก Training คือจริง ๆ แล้วอ่ะฉันก็ยัง training ไม่สมบูรณ์นะคือถ้าพูดถึงตำแหน่งตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะเป็นกัปตันนะ ยังเป็น ผู้ช่วยกัปตันยังไม่รู้เลยจะเป็นได้หรือเปล่า ต้องเป็นคนที่3อ่ะเป็นกัปตัน เป็นผู้ช่วยกัปตัน แล้วก็มีข้างหลังผู้ช่วยกัปตันอีกทีหนึ่งฉันจะเป็นคนนั้นแหละอ่ะก็เรามาดูจากอะไรก่อนดี Basic Handling นี่ก็จะพูดเกี่ยวกับพวก หน้าปัดต่างๆ ซึ่งมันเยอะมากทุกคนฉันคงไม่ได้รีวิวอะไรขนาดนั้นนะเนาะแต่จะขับให้ดูเลยแล้วกัน หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจคืออันนี้ Take off landing ซึ่งไอ้ take off landing เนี่ย ฉันทำไปแล้วไง ก็คือพอจะรู้แล้ว มันง่าย คือ take off อะง่ายง่าย take off นี่ง่ายสุดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูการ take off กัน มันก็จะมีตัวบอกนะว่า เราต้องเร่งความเร็วให้ถึง 55 น็อตก่อนที่จะหักหัวขึ้นนะ แล้วก็ maintain 75 น็อตก็คือรักษาความเร็วให้อยู่ที่ 75 น็อต คือทุกคนมันซับซ้อนมากจริงๆ คือแบบ คือเวลาจะ maintain อะพอมันอยู่ ถ้าอยู่บนพื้นอะคือถ้าเกิดว่าเป็นรถอะคิดสภาพนะ รถเวลาเราจะให้ความเร็วมันอยู่ที่ 60 เนาะ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็เหยียบคันเร่งเหยียบเบรก ปล่อยคันเร่งปล่อยเบรก มันแค่นั้นไง แต่พอมันเป็นอะไรที่มันบินได้อะพอมันเป็นเครื่องบินอะมันจะมีเรื่องของการว่าถ้าองศามันหักหัวขึ้น องศามันหักลง มันจะมีเรื่องความเร็วแนวดิ่งมาเกี่ยว แล้วทีนี้มันจะวุ่นวายไปหมดเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหักหัวลงอ่ะ มันมีแรงโน้มถ่วงของโลกด้วย มันยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่ก็เลยทำให้แบบ มันดูยากมากอ่ะไปเราไปลอง take off กันสักหน่อยดีกว่า อันนี้คือฉันฝึกมาแล้วนะ ฝึกมาแล้วไอ training เนี้ยคือฝึกมาแล้วครั้งหนึ่ง take off มันง่ายอ่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะ เวลาที่เราไปดูคนที่เคยขึ้นเครื่องบินเนาะ ก็น่าจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะไอการ take off อ่ะ เร่งความเร็วแล้วขึ้นอ่ะ มันก็ดูไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร ที่มันน่าจะยากคือเอาเครื่องลงจอด เอาเครื่องลงจอดเนี่ยจะยากกว่า แต่ว่า test เลือกเอาเครื่องขึ้นก่อน มา ต้องไปที่รันเวย์ก่อน เนี่ยแล้วคือมันไม่ใช่ WASD อ่ะทุกคน มันไม่ใช่แบบว่า W เดินหน้า D เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมัน ไม่ใช่ คือ
There's an old saying I like.
เนี่ย ในเกมเนี่ยมันก็จะมี
A mile of road will take you a mile.
อุปกรณ์ของมันใช่ปะ ก็มัน ต้องหักแบบ
A mile of runway will take you anywhere.
เนี่ย มีที่เหยียบก็คือ มันคือ Flight Simulator ของจริง
Taking off isn't hard, but there are a few key points to remember.
คือไอ้ที่เหยียบเพื่อแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเวลาอยู่บนพื้นดิน
First, we always take off into the wind,
เนี่ย เราก็ต้องเซต ให้มันพอดีกับ
which won't be an issue on a calm day like today.
ไอ้พวงมาลัยนะมันทำยังไงนะพวงมาลัยเดี๋ยวนะ
Second, before we enter a runway,
อ๋อนี่มันมีพวงมาลัยก็ คือ
always make sure it's clear.
ทุกอย่างมันเป๊ะมากเดี๋ยว เราต้องเร่ง
Runway. And to the left to make sure no other planes are approaching.
เครื่องก่อนเร่งเครื่อง โอเคเร่งมากไปก็ไม่ได้ถ้าเร่งมากไปมันจะเร็วเกินแล้วก็ มันจะหลุดไปเลย เดี๋ยวนะเราต้องเข้ารันเวย์ให้ได้ก่อนตอนนี้เป็นไง ผู้ช่วยกัปตัน ของจริงเข้ารันเวย์ก่อนปึ๊บปึ๊ บ
Check that the runway is clear.
ปึ๊บ เกินเกินเกินเป็นไง พร้อมแล้วเราพร้อมจะออกเดินทางแล้วหรือเปล่า
Next time, watch the runway and the approach.
เดี๋ยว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 
Now slowly taxi onto the runway and align the plane with the center line.
คือ มันเอียงมากทุกคนมันเอียงจริงโอเคมันบอกให้ take off แล้วไป maximum power แล้วก็
Not bad.
กดคันเร่งเต็มที่แล้วตอนนี้
All right, let's do this.
แล้วมันก็บอกว่า เมื่อความเร็วถึง
Apply full power and I'll walk you through the takeoff as we go.
75 นอตนั้นให้ ยกขึ้น โอเคเราจะ take off กันแล้วทุกคน กัปตันมิกกี้พีพี จะนำ ทุกคนเดินทางไปโดยสวัสดิภาพ
Use your rudder to stay on the center line and keep pushing power until you reach 55 knots.
แต่ก่อนจะ โดยสวัสดิภาพ take off ก่อน take off ปึ๊บ มา take off ต้องค่อยๆถ้าเรารีบเกินไปมันจะเวอไปเลยก็คือมันจะกลับมาไม่ได้อีกเลยถ้าเราหลุดไปแล้วนะ
Good. Now gently pull back on the yoke.
โอเคเสร็จสิ้นการ take off เป็นไงโคตรโหด เฮ้ เหมือนง่าย มันบอกว่าให้เรา
Pull back on the and we're airborne.
บินขึ้นไปที่ความสูง 5,500 ฟุตเราก็ต้องดูหน้าปัด 5,500 ฟุตโอเค ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เนี่ย
Line up the top of your instrument panel so it's a couple of inches above the horizon.
ตอนนี้อยู่ที่ 5,000 ฟุตกำลังจะขึ้น 5,500 ฟุต แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 75 นอตเราก็ต้องทำตาม ที่มันบอกเนาะ
That'll pitch us up and set a good climb attitude.
75 นอต 5,500 ฟุตโอเค ตอน นี้ 5,300
Focus on flying straight. Use your rudders to keep the runway heading of 210 degrees.
5,300 กับความเร็วอยู่ยังไม่ถึง 70 เลยอ่ะ นี่เร็วสุดแล้วมันเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วถ้า
Maintain 75 knots
เร็วกว่านี้ต้องหักหัวลงโอเค
and we'll reach our target altitude of 5,500 feet in no time.
5,500 ฟุต เนี่ย อันนี้คือไม่ได้ปรับอะไรเกี่ยวกับคันเร่งนะคือคันเร่งอะเต็มแม็กเลย แต่ว่าโอเค75 นอตเรียบร้อยแล้ว5,500 ฟุต โอเคเรียบร้อย 75 นอต 5,500 ฟุต เป็นไง กัปตัน นี่ถ้าให้ฉันไปขับเครื่องบินจริงๆ ฉันว่าฉันขับได้แล้วเนี่ย ลำนี้นะลำนี้ นี่เป็นไง เกรด B ไปแล้ว เมื่อกี้คือการ
Okay,
take off take off มัน
100 feet.
ก็เร่งความเร็วแล้วก็ขึ้น
Reached your target altitude.
คือแค่เรารู้ว่า ความเร็วต้องถึงเท่านี้นะ
Good job.
พอความเร็วถึงเท่านี้ปุ๊บเราก็ค่อยๆหักหัวขึ้นนะ มันก็ง่ายใช่ไหม เราไปดู landing และแล้วเราก็มาถึงการ landing landing ก็คือการลงจอดของเครื่องบินนั่นเอง การลงจอดของเครื่องบินมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าซับซ้อนแล้วก็เป็นส่วนที่อันตรายที่สุด เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบนะเวลาเราขับเครื่องบินอ่ะเรากำลังลงความเร็วมันจะเร็วมาก แล้วในขณะที่เครื่องบินมันกำลังลงมาเร็วมากอ่ะกลางอากาศมันเบรกแทบไม่ได้ จะบอกว่าเบรกไม่ได้มันก็ไม่เชิงเอางี้ หยุดกลางอากาศไม่ได้ แต่เบรกให้ช้าลงอ่ะได้นี่คือแบบหลักของเครื่องบินทั่วไปเนาะเพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถแบบลดความเร็วจนแบบเหลือแบบ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงๆแล้วเวลาเครื่องบินลงจอดอ่ะความเร็วแบบ 200-300 อ่ะอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นคือมันก็จะ ซับซ้อนแล้วก็อันตรายกว่าไปเราไปดูการจำลองการ landing กันเลย อันนี้คือตัวเกมจะเซตมาให้อยู่แล้วว่าโอเค เราเห็นรันเวย์ข้างหน้านั่นไหมโอเค มันจะไม่ยากเกินไปเราก็แค่ประคองมันเนาะซึ่งไอการประคองอ่ะทุกคนดูที่แฮนด์นะ คือถ้า เกิดว่าเราประคองไปแบบนี้แล้วเราจะพลิก
Instructor used to say, the best part of flying is landing in one.
กลับมา มันจะแบบ ว่ามันจะยากถ้าเราเป็น
You're in charge of bringing us
คนที่ชอบกดค้างอ่ะเนาะเพราะฉะนั้น
safe landing. And I've already set us up in landing configuration at 65 knots with 10 degrees of flaps and idle power.
<laughs> ถ้าใครที่แบบโหลดเกมนี้มานะต้องใจเย็นนะทุกคน ต้องใจเย็นคือแบบค่อยๆแตะ ทีละนิดมันบินยากจริงๆ
Keep your aim point on the runway threshold.
โอเค เราต้องมุ่งหน้าไปที่รันเวย์ ค่อยๆไปค่อยๆไป
When you're 10 feet above the runway,
เขาบอกว่าให้เรา maintain ที่ความเร็ว
start the flare.
65 นอต โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับคันเร่งเนาะแล้วก็ไป 65 นอต สรุปคือลงก่อนจบเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็เขาบอกให้ maintain speed ที่ 65 แต่ฉันคง maintain ไม่ได้แล้วไม่งั้นมันจะเลยรันเวย์ทุกคน ขออนุญาตปักหัวลงเลยแล้วกัน ถ้าเป็นผู้โดยสารตอนนี้ก็น่าจะเสียวท้องแล้วเสียวท้องแล้วตอนนี้ เพราะความเร็วที่ 110 110 แล้ว แต่มันยังไม่ถึงรันเวย์เลยทุกคน ต้องปักหัวลงว่ะ ถ้าไม่งั้นจะจอดไม่ได้ว่ะทุกคนทำไงดี <laughs> รันเวย์ก็สั้นเหลือเกิน โอเค โอเค ความเร็ว 120 แล้ว โอเค ดับเครื่อง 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 ทุกคน ยังไงดี ดับเครื่องแล้ว จะจอดยังไงดี ความเร็วมันเร็วเหลือเกิน เฮ้ย ทำว่าสงสัยมันจะเป็นการลงจอดที่ไม่สวยเท่าไหร่วะ แต่ว่าน่าจะจอดได้นะ เอ้ย เป็นไง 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 เฮ้ย จะสุดแล้ว ลงได้แล้ว เฮ้ย ลงได้ว่ะ เป็นไงทุกคน สุดยอด
Reduce throttle to idle.
เหมือนจะลงไม่ได้ เอาจริงๆนะ ถ้าตอนนี้ถ้าไปขับอยู่บนเครื่องนะ ทุกคนเป็นผู้โดยสารนะ ทุกคนดูที่เป็นผู้โดยสารนะ
Now focus on the end of the runway
ก็สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัย แค่จะให้ความรู้สึกเหมือนเรา
and pull back slightly on the yoke to aim the nose just above it.
เล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุก ได้โบนัส อีกจ่ายค่าเครื่องบินอย่างเดียว ได้ค่าเล่นสวนสนุกด้วยไปไง
Nice.
โอ้โห โคตรคุ้ม
Now apply the brakes to slow us down and bring the plane to a stop.
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีก แล้ว ไปไง ลงจอดอย่างปลอดภัยก็ขอให้ทุกคน มีความสุข Have a good day ให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตนะ เราอยู่รอดปลอดภัยแล้ว แล้วก็จะไม่มาสายการบินมิกกี้แอร์ไลน์อีกแล้ว ไม่เป็นไร อันนี้เครื่องบินส่วนตัวเลยเนี่ย อ่ะ ไปต่อมา ฉันจะพาทุกคนไปเข้าสู่โลกความจริงกันบ้าง ไอ้เครื่องบินแบบเมื่อกี้ที่ฉัน test อะมันจะเป็นเครื่องบินแบบสำหรับนักบินฝึกหัดก่อนที่จะขึ้นบินจริงๆ แต่เครื่องบินที่เราขึ้นกันจริงๆ ทุกวันนี้นะ เวลาบินไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะมันจะเป็นตัวเครื่องนี้ Air A320 ซึ่งอันเนี้ยฉันยังไม่เคยฝึกเลย ไปดูที่มันเป็นอันนี้เลยดีกว่า เป็นอันที่มันแบบเล่นจริงๆอะยังไม่เคยกดเลยนะ เพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกที่จะทำคลิปใช่ปะก็คิดอยู่แล้วแหละว่าไอ้เกมนี้มันต้องยากมากแน่ๆก็เลยแอบมาเล่นก่อนแล้วคือมันยากจริงๆทุกคน ทุกวันนี้คือยังเล่นไปไม่ถึง training ทั้งหมด แล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปของจริงเลยเนี่ย ไม่รู้จะรอดไหมแต่ฉันจะลองเลย เราจะไปที่ที่สวยๆกัน เราไปไหนกันดีไปนิวยอร์กไหมหรือไปเอเวอเรสต์เฮ้ยโบลาโบล่านี่ ถ้าใครแบบรู้จักโบลาโบล่าหรือว่าแบบว่าเคย search Google Map หรืออะไรเงี้ย คือภาพอ่ะเขาเหมือนจำลองมาเลย จำลองมาจากโบลาโบล่าของจริงเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพในเกมกันดีกว่าว่าคอมเครื่องนี้จะสามารถ generate ภาพออกมาได้สวยแค่ไหน สมจริงแค่ไหน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวขายไปขายมากลายเป็นขายเกมก็นี้อันนี้ขายคอมนะทุกคนไม่ได้ขายเกมนะเดี๋ยวจะกลายเป็นขายเกมซะก่อน โอเค เราเห็นแล้ว เห็นรันเวย์อยู่เล็กๆ เห็นรันเวย์เล็กๆตรงนั้นไหมมันมีรันเวย์อยู่นะเฮ้ย อันนี้ ก็คือไม่มี train แล้วว่างั้นเถอะ แล้วฉันไม่เคยขับเครื่องนี้มาก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดู ฉันเชื่อว่าถ้าเราเป็นนักบินที่มีประสบการณ์แล้ว ซึ่งฉันขับไอ้เครื่องใบพัดเล็กๆคันลำนั้นได้อะมันก็ต้องขับเครื่องลำนี้ได้แหละ อ่ะ ดูกัน เอ้าเฮ้ยทำไมภาพเป็นเงี้ย จบแล้วชีวิต โอเค รันเวย์อยู่ไหนก่อน โอเค เฮ้ย ภาพสวยมากทุกคนดูน้ำดิ ดูน้ำดิ นี่ เป็นไง เหมือนได้มาเที่ยวจริงๆ มีแสงและเงา ภาพอย่างสวยก้อนเมฆ
ภาพในเกมเนี่ยออกมาสวยมาก เครื่องทำงานได้ลื่นไหล ไม่มีกระตุกเลย แถมยังเงียบไม่มีเสียงรบกวนด้วย แนะนำเลยทุกคน ROG Strix Desktop Series มีราคาเบาๆที่ใครก็จับต้องได้ ไปจนถึงราคาแพงคุณภาพสูงๆสำหรับคนที่เล่นเกมที่แบบสเปคสูงๆ หรือทำงานโหดๆ ซึ่งเดี๋ยวฉันจะทิ้ง list ทั้งหมดไว้ให้ด้านล่างนี้เนาะ ก็เลือกตามที่เราใช้งานเลยแล้วกัน หรือบางคนที่แบบว่างบถึงจริงๆ อยากจะซื้อข้ามรุ่นเลยก็ได้ คือถ้าเราซื้อที่ดีกว่าที่เราใช้แน่นอนมันก็จะลื่นกว่า แล้วก็มันจะให้อรรถรสในการเล่นเกมและทำงานที่ดีกว่าอย่างแน่นอน
เอ้ย อย่างนี้ไม่ได้ดิ รันเวย์ เฮ้ย เครื่องบินลำนี้มันไม่มีล้อไม่ใช่เหรอ แล้วต้องจอดยังไงอ่ะ ก็จอดมันกลางทะเลเลยแล้วกัน อ่ะ ไปไปไปฉันจะลองจอดกลางทะเลดูนะ จอดจอดจอดยังไงดี เออ อ่ะ เดี๋ยวพาทัวร์รอบเกาะก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมาจอด ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 140 น็อต ความสูง โอ้โห ทุกคนมันยากไปเปล่าวะ คนเล่นมันจะสนุกจริงๆเหรอถ้ามัน <laughs> ยากขนาดเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือเข้าใจ feel ไหมว่าแบบมันเหมือนแบบเหมือนมันตอบสนองช้า เหมือนเวลาเรากดใช่ปะมันจะแบบว่าไม่ใช่กดปุ๊บแล้วมันเลี้ยวเลยเหมือนแบบเกมที่ไม่ใช่เกมขับเครื่องบินอ่ะ ฉันจะพยายามให้ทุกคนได้ชมรอบเกาะอันสวยงามโบลาโบล่าแห่งนี้แล้วเรามาดูภาพกัน นักบินที่เก่งเขาชอบโชว์อะไรกันรู้ไหมบินต่ำมาฉันจะโชว์บินต่ำมานี่มานี่ หาความสมดุลของปีกไม่ได้อะพูดจริงนะเนี่ยทุกคนดูดิมีเก็บรายละเอียดมีบ้านคนมีอะไรเห็นปะได้บรรยากาศเหมือนเป็นนักบินจริง ๆ ไม่ใช่ ได้บรรยากาศเหมือนเป็นเครื่องบินที่อยู่ข้างหลังเครื่องบินลำเนี้ย อ่ะ มีน้ำมันด้วยนะ แต่เหมือนน้ำมันจะไม่หมดแหมเครื่องบินลำนี้มันสุดยอดจริงๆน้ำมันมันเหลือเหลือแบบเหลือเหลือบ้านใครนี่บ้านใครโอ้โหบ้านหรู มีคนมาสร้างบ้านหรูที่เกาะโบลาโบล่าถ้าใครอยากรู้ว่าบ้านนี้มันมีจริงไหมอ่ะแนะนำว่าลอง search นะ ทุกคนลอง search ดูหา map หา map ดูหา map ดู มันมีไหมนะไอ้บ้านหลังเนี้ยเนี่ย ฉันเชื่อว่าเขาจำลองมาจากแบบ map จริง เดานะเดาแต่คิดว่าใช่เฮ้ยเหมือนตอนนี้มันจะเตือนหรือเปล่า มันเตือนให้เอาขึ้นเอาหัวขึ้นหรือเปล่า <laughs> มันต่ำบินต่ำเหลือเกิน ปกติแล้วบินต่ำอย่างนี้มันอันตรายมากนะ เพราะว่าถ้าชนขึ้นมาทีมันก็น่าจะไม่รอดอะแล้วเหมือนจะหักหัวไม่ขึ้นแล้วด้วย มันหักหัวไม่ขึ้นทุกคน หักหัวไม่ขึ้นก็ไปเลยแล้วกันถ้างั้น <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ให้รู้ไว้ว่าทำไมนักบินถึงไม่บินต่ำนะทุกคน คือเมื่อกี้พยายามแล้ว พยายามจะหักหัวขึ้นแล้วเห็นไหมพยายามหักหัวขึ้นมันไม่ขึ้นทุกคน มันเหมือนกับการจำลองการบินจริงๆว่าเวลาบินอ่ะ ถ้าเราไม่เลี้ยงความเร็วมันหักหัวขึ้นไม่ได้ประมาณนั้นอ่ะ คือเอาจริงๆนะฉันไม่รู้เลยว่าต้องการให้ฉันทำอะไรเนี่ย ต้องการให้ landing หรือเปล่า ถ้าต้องการให้ landing นั้นขอลอง landing ก่อนว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า ไปฉันจะไป landing บนนั้นเลย บน landing เลย แต่จริงๆแล้วมันไม่มีล้อนะ เออ มีภารกิจอยู่ 3 อย่างมันบอกว่ามีอยู่ 3 จุดเนี่ย โอเคไป Air Speed อยู่ที่ 110 น็อต เร็วเกินไปหรือเปล่า ลดก่อนลดก่อน อ๋อ มันมีคำว่า engine อยู่ทุกคนที่ซ้ายล่างอ่ะ engine คือเนี่ย ตัวอัตราเร่งอ่ะ โอเค เราเอาสักครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ คือฉันไม่เคยขับเครื่องบินลำนี้นะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกนะ อาจจะนิดนึงอ่ะ เราจะลงจอดกันที่ความเร็ว 140 น็อต มันจอดไม่ได้ทุกคน ถ้า 140 น็อตมันจอดไม่ได้ เดี๋ยวยังไงดี กางแฟบกางแฟบ อ่ะ กางแฟบ กางให้หมดเลยอ่ะกางแฟบอ่ะ จอดอ่ะ ดับเครื่อง ดับเครื่อง จอด ถ้าตามหลักความเป็นจริงล่อนลงมาอย่างนี้มันจอดได้ไหมทุกคน ได้ดิ เป็นไง สุดยอด สุดยอด MickiePP Airline จอด เป็นไง เดี๋ยวมันไม่จอดว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย เบรกเบรกสิ โอ้โห เพิ่งรู้ว่าเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเพิ่งเคยเห็นเครื่องบินน้ำมันจอดอย่างนี้ ดูดิ อ๋อ มันจอดอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ดับเครื่องแล้ว ไปไงเดี๋ยวเซนเซียเลยจอดหน้าบ้านเลย ไปไง นี่ จอดหน้าบ้าน ฉันเชื่อว่าปกติเขาจอดกันน่าจะเป็นช่วงแบบแถวๆกลางทะเลนิดนึง เพราะถ้าไม่งั้นถ้ามันพลาดทีนึงมันยาวไง เฮ้ย อย่างเท่เป็นไง จอดตรงนี้เลยเดินลงจากเครื่องบินปุ๊บขึ้นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะขึ้นชายหาด ลงจากเครื่องบินอยู่บนชายหาดพอดีโคตรเทพ นี่ Mickie P Airline ไปเป็นไง เฮ้ยไหนๆด้วยความสงสัยขอลอง take off หน่อยวะ take off แล้วก็พอแล้ว เร่งเครื่องเร่งเครื่องเต็มตัวเร่งเครื่องเต็มตัวตอนนี้เร่งเครื่องเต็มตัวแต่พอดีว่ามันไปอยู่บนฟุตบาทหรือเปล่า มันไปอยู่บนชายหาดมันอ้าวเรียบร้อยยังไงอะ ยังไงอะทีนี้ ไปไม่ได้อะทุกคน นี่เร่งเครื่องเต็มกำลังแล้วทุกคนเร่งแบบเร่งสุดแล้วมันไม่ไปอะอ้าวตายห่านละแสดงว่าจอดไม่ดีละสิ
ROG Strix Desktop Series ราคาเบาๆ เริ่มต้น 26,990 บาท ไปจนถึงราคาระดับท็อปๆ ที่ตอบโจทย์เกมเมอร์หรือคนทำงานระดับสูง ทุกรุ่นเนี่ยเขาระบายอากาศได้ดี ไร้เสียงรบกวน มีเทคโนโลยี Aura Sync ปรับแต่งไฟ RGB เองได้เลย มาพร้อมกับประกัน 3 ปี On-Site Service มีซ่อมถึงที่ที่บ้านเลยนะ และ Perfect Warranty ในปีแรก ซึ่ง Perfect Warranty เนี่ยมันคือการที่เราทำผิดพลาดเองอะอย่างเช่น เราทำเครื่องตก เราทำน้ำหก ไฟฟ้าลัดวงจร ในปีแรกเนี่ย ROG ก็พร้อมจะช่วยดูแลเนาะ สามารถเคลมได้หมดเลย และช่วงนี้ยังสามารถเล่นเกมดีๆ เป็นร้อยๆเกมผ่าน PC Game Pass ได้ฟรี 1 เดือนเลย
โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลย หรือใครอาจจะกดข้ามมาตอนจบก็ตาม ยังไงก็ฝาก ROG Strix Gaming Desktop ให้กับทุกคนด้วย ใครที่มีความคิดว่าอยากจะซื้อ PC ใหม่ แล้วก็การเลือกคอมประกอบนั้นมันช่างยากเย็นเหลือเกิน ROG Strix Gaming Desktop เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี และที่สำคัญเลยเรื่อง Perfect Warranty เนี่ยเอาจริงๆตั้งแต่ซื้อของมาส่วนมากอ่ะเขาจะไม่ค่อยรับประกันอะไรที่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากผู้ใช้อย่างเช่นทำน้ำหกใส่ทำเครื่องตกเอง แบกคอมมาแล้วเอ้าหลุดมือตก Perfect Warranty มีที่ ROG Strix ตรงนี้เนาะก็ยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดซับด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย